สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งกับ PiStart Industrial Data Acquisition Learning Kit โดย อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ สี่ แล้วนะครับ โดยในวันนี้เราจะมาทำการสร้าง flow ใน Node-RED เพื่อนำข้อมูลที่อ่านได้ทำการบันทึกข้อมูลลงใน Google Sheet ครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปเริ่มกันเลยครับ โดย node แรกที่เราจะใช้จะเป็น node comment สำหรับมาคอมเมนต์บอกว่าในส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนที่ใช้งานเกี่ยวกับ Google Sheet ครับ ตั้งชื่อเป็น Google Sheet ครับ ต่อมาเราจะใช้ node Date Time Formatter นะครับ โดย node ตัวนี้จะทำหน้าที่แปลงเวลาแบบ Epoch Time เป็นเวลาแบบที่มนุษย์สามารถอ่านและเข้าใจได้ครับ จากนั้นดับเบิลคลิกเข้าไป ตั้ง Input Form เป็น เอ็ม เอส จี หรือ Message นะครับ โดยใช้เป็น Plus นะครับ ต่อมา Time Zone เป็น Asia Bangkok ครับ Adjustment ตั้งเป็นบวก เจ็ด ชั่วโมงนะครับ ในส่วนของ Output Format เราจะปล่อยว่างไว้นะครับ Output Time Zone เป็น Asia Bangkok เหมือนกันครับ Output to เป็น Message Payload ครับ ในส่วน adjustment ที่เราให้เป็นบวก เจ็ด ชั่วโมงนั้น เนื่องจากตรงส่วน output format หากเราปล่อยว่างไว้จะมีค่าเป็นมาตรฐาน ยู ที ซี ครับ ซึ่งจะเป็นเวลาแบบ Zulu Time ถึงแม้เราจะเลือกเป็น Asia Bangkok ก็ไม่มีผลอะไร โดย Zulu Time เมื่อเทียบกับเวลาจริงของไทยจะช้ากว่าอยู่ที่ เจ็ด ชั่วโมง จึงจำเป็นต้องมีการบวก เจ็ด ชั่วโมงเข้าไปเพื่อให้เป็นเวลาตามประเทศไทยครับ จากนั้นกด Done ต่อมาเราจะใช้ node change นะครับ โดย node ตัวนี้เราจะให้ทำหน้าที่เป็นตัว remove ตัวอักษรออกก็คือตัว T กับตัว Z ที่ได้มาจากค่าเวลานะครับ ลากออกมาจากนั้นทำการเชื่อม node แล้วก็ทำการดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ตั้งชื่อเป็น remove t and z character นะครับ จะได้เป็นชื่อว่า remove t and z character ออกมาครับ ต่อมาเราก็จะมาทำการ remove ตัว t แล้วก็ตัว z ออกนะครับ ทำการเปลี่ยนคำว่า set เป็น change นะครับ ส่วนตรง search for ให้เพิ่มตัวอักษร t เข้าไปครับ replace with ให้ปล่อยว่างไว้ครับ เนื่องจากเราจะเปลี่ยนจากตัว t เป็นช่องว่างครับ จากนั้นมากดบวกที่ add ด้านล่าง แล้วก็เปลี่ยน set เป็น change เหมือนเดิม แล้วก็เพิ่มตัว z เข้าไปครับ replace with ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ต่อมากด Done ออกไปนะครับ ต่อมาเราจะใช้ node function สำหรับใช้ในการ remove millisec ออกนะครับทำการเชื่อม node ตั้งชื่อเป็น remove millisec ครับ จากนั้นที่ on message ให้ใช้โค้ดนี้นะครับ โดยในบรรทัดที่ หนึ่ง เราจะให้ เอ็ม เอส จี ดอท payload มีค่าเท่ากับ rolepay slice ตั้งแต่ตำแหน่งที่ ศูนย์ ถึงลบสี่นะครับ ตัวลบสี่ด้านหลังนี่มีความหมายว่าเราลบข้อความด้านหลังออกไป สี่ ตำแหน่งครับ แล้วก็ส่วนศูนย์ข้างหน้าก็คือให้เริ่มที่ตำแหน่งข้อความแรกก็คือตัวอักษรตำแหน่งที่ศูนย์ครับ จากนั้นบรรทัดที่ สองคำสั่ง process โดยเราจะเซตให้ เอ็ม เอส จี ดอท payload เราจะตั้งค่าให้ตัวแปร time เก็บค่าข้อมูลจาก เอ็ม เอส จี ดอท payload เวลาเราเรียกใช้ใน node อื่นๆ เราไม่จำเป็นต้องลาก node ไปต่อกันครับ ก็จะสามารถเรียกใช้ได้เลย อันที่ สาม ก็จะเป็นการ return ข้อมูลกลับปกตินะครับ จากนั้นกด Done ต่อมาเราจะใช้ฟังก์ชัน node สำหรับรวมข้อมูลทั้งหมดที่ได้ณเวลานั้นไปเขียนที่ Google Sheet นะครับ เชื่อม node จากนั้นตั้งชื่อเป็น call and prepare data ครับ โดยฟังก์ชันนี้จะทำหน้าที่รวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่ได้ณช่วงเวลานั้นมาเรียงกันบน Array เพื่อส่งไปเขียนบน Google Sheet ครับ บน on message เราก็จะใช้โค้ดเป็นโค้ดนี้นะครับทำการประกาศตัวแปร var มา สาม ตัวนะครับ บรรทัดที่ หนึ่ง จะเป็น
Progress
temperature นะครับ เป็นการนำข้อมูลอุณหภูมิจาก node ด้านบนนะครับ มาเก็บไว้ในตัวแปรชื่อ temp นะครับ ต่อมาก็เป็นการเรียกใช้
Progress
humidity นะครับ เป็นการเอาค่าความชื้นมาเก็บไว้ที่ตัวแปร humid นะครับบรรทัดที่ สาม ก็จะเป็นการ
Progress
time ก็คือเอาค่า time จากเมื่อกี้ที่เราใช้
Progress
time มานะครับ มาเก็บไว้ในค่าตัวแปร time ครับ จากนั้นในบรรทัดที่ ห้า นะครับ เราจะให้เป็น message payload เท่ากับเราจะตั้งเป็น array แล้วก็เป็นเวลาแล้วก็อุณหภูมิแล้วก็ความชื้นเรียงกันนะครับ โดยตำแหน่งของข้อมูลบน array จะหมายถึงคอลัมน์ที่อยู่บน Google Sheet นะครับ ในแต่ละคอลัมน์ก็จะเป็น สาม คอลัมน์แล้ว ต่อมาในบรรทัดที่ หก ครับ จะใช้เป็นคำสั่ง
Progress
current sheet เป็นการนำค่าจากตัวแปร current sheet บวกกับค่าตำแหน่งเซลล์ก็คือ เอ หนึ่ง บี หนึ่ง นะครับ ให้มาเก็บค่ารวมกันไว้ที่ message cell นะครับ นั้นบรรทัดที่ เจ็ด ก็เป็นการ return ค่ากลับปกติครับ จากนั้นกด done ออกมาครับ ต่อไปก็ไปเอาตัว G Sheet Node มานะครับทำการเชื่อม node ดับเบิลคลิกเข้าไป ตั้งชื่อเป็น Write Data to Google Sheet นะครับ โดย node ตัวนี้จะทำหน้าที่ส่งข้อมูลลงไปบันทึกที่ตัว Google Sheet นะครับ ตามที่ผู้ใช้งานได้กำหนดไว้เลยครับ กด done ออกมาครับ จากนั้นก็ทำการเชื่อม node ตัว Modbus กับตัว Date Time Formatter นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นส่วนของคำสั่งที่ทำให้มีการสร้างชีตใหม่บน Google Sheet ทุกครั้งที่เรากด deploy นะครับ ใช้เป็น inject node นะครับ ดับเบิลคลิกเข้ามา ตั้งชื่อเป็น set sheet name every redeploy Node-RED ครับ ติ๊กที่ inject one after ศูนย์จุดหนึ่ง วินะครับ เป็นการเมื่อเรากด deploy แล้วเจ้าตัว node ตัวเนี้ยจะทำการ trigger หลังจากการกด deploy ศูนย์จุดหนึ่ง วิ แล้ว node ต่อๆมาที่ต่อตัวมันก็จะทำงานต่อมา ส่วนตรง repeat เราก็จะให้เป็นการทำซ้ำนะครับ แต่ในที่นี้เราจะให้ทำครั้งเดียวเมื่อกด deploy อยู่แล้วก็เลยไม่ต้องตั้งอะไร จากนั้นกด done ครับ ต่อมาเราก็จะมาใช้ตัว date time formatter กันต่อนะครับ ก็ลากออกมาครับทำการเชื่อม node ครับ จากนั้นดับเบิลคลิกเข้าไป Output form เป็นข้อมูลแบบ message payload นะครับ Adjustment เป็นบวก หนึ่ง เดือนนะครับ Output format เป็น object ครับ Output to ก็เป็น message payload ครับ การที่เราใช้ adjustment เป็นบวก หนึ่ง เดือน เนื่องจากเรามีการใช้ output format เป็นแบบ object ครับ โดย output แบบ object นั้น JavaScript อะจะมีการจำแนกข้อมูลออกมาเป็นก้อนๆนะครับ เป็นปี เป็นเดือน เป็นวันที่ เป็นชั่วโมง เป็นนาที เป็นวินาที โดยเจ้าตัว output แบบ object เนี่ยจะเป็นการนับเดือนแรกเป็นเดือนที่ศูนย์นะครับ แล้วก็นับไปจนถึงเดือนสุดท้ายคือเดือนที่ สิบเอ็ด ซึ่งถ้าเราจะให้มันเป็นเดือน หนึ่ง เดือน สอง ตามปกติเนี่ย เราก็ต้องทำการบวก หนึ่ง ขึ้นไปหนึ่งค่า พอเรานำมาแสดงค่าเนี่ยครับ ก็จะทำให้เราอ่านง่ายขึ้น เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่บางทีอยู่เดือนหนึ่งเนี่ยมันเป็นเดือนศูนย์ครับ ต่อมาเราจะใช้ฟังก์ชัน node นะครับ ลากออกมา นั้นทำการเชื่อม node จากนั้นดับเบิลคลิกเข้าไปตั้งชื่อเป็น set sheet name every redeploy Node-RED นะครับ บน on message ใช้เป็นโค้ดนี้ครับ โดยตัวแปร year จะให้มีค่าเท่ากับ message payload year แล้วก็ตัวแปรเดือนก็จะมีค่าเป็น message payload month นะครับ แล้วก็ตัวแปรเป็น date ก็จะให้มีค่าเท่ากับ message payload date นะครับ จากนั้นก็มีการสร้างตัวแปร sheet name ขึ้นมา หนึ่ง ตัวครับ ต่อมาในบรรทัดที่ ห้า เราจะให้ตัวแปร sheet name เนี่ยมีค่าเท่ากับปี จากนั้นบวกด้วย slash คั่น แล้วก็บวกด้วยเดือนที่เป็น month แล้วก็บวกด้วย slash คั่น แล้วก็บวกด้วย date ที่เป็นวันนะครับ และในบรรทัดที่ หก นะครับ flow set เราจะให้ค่าตัว current sheet เนี่ยเป็นตัวที่เก็บค่าตัว sheet name เอาไว้นะครับ เพื่อนำไปใช้ใน node อื่น ๆ ต่อไปนะครับ จากนั้นกด done ครับ ตัว current sheet ก็จะมีการนำไปใช้ที่ node call and prepare data ด้วยนะครับ จะอยู่ตรงบรรทัดที่ หก นี่ครับ ที่เป็น forget current sheet ก็จะเสร็จในส่วนของคำสั่งที่เมื่อเรากด deploy แล้วจะมีการสร้างชีตขึ้นมาใหม่ หนึ่งชีตและมีการตั้งชื่อชีตนั้นนะครับ เป็นปีเดือนแล้วก็วัน ต่อมาก็จะเป็นคำสั่งสำหรับการสร้างชีตใหม่ทุกๆ เที่ยงคืนนะครับ โดยก็จะใช้ node inject เหมือนเดิมนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป ตั้งชื่อเป็น create new sheet every day at ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ตรง repeat ด้านล่างเลือกเป็น at a specific time นะครับ โดยเวลาเราจะให้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็คือเที่ยงคืน ในส่วนของวันเราก็จะให้ทำทุกวันเลย ก็จะเป็นตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์ เราก็ติ๊กทุกวันไว้เลย จากนั้นก็กด done ครับ ต่อมาก็จะใช้เป็น date time formatter เหมือนเดิมนะครับ โดยก็จะตั้งเหมือนตัว date time ก่อนหน้านี้เลยนะครับ input form เป็น payload แล้วก็ adjustment เป็นบวก หนึ่ง เดือน output format เป็น object และ output to ก็เป็น payload เหมือนกันครับ จากนั้นกด done ครับ ต่อมาก็จะใช้ฟังก์ชัน node นะครับทำการเชื่อม node จากนั้นดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ตั้งชื่อเป็น name new sheet with timestamp นะครับ ตรง on message จะใช้เป็นโค้ดนี้ครับ ในส่วนของโค้ดตั้งแต่บรรทัดที่ หนึ่ง ถึงบรรทัดที่ หก ก็จะเหมือนกับตัว set sheet name every redeploy Node-RED นะครับ ที่เป็นฟังก์ชันด้านบนก่อนหน้านี้ ในส่วนของบรรทัดที่ เจ็ด ก็จะเป็นการกำหนดตัว message U R L นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องไปทำการสร้าง Google Sheet แล้วนำมาใส่ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ จากนั้นก็บวกด้วย sheet name นะครับ ก็คือตัวแปรด้านบนที่เป็นแปรสำหรับบอกปี บอกเดือน แล้วก็บอกวันนะครับ บรรทัดที่ แปด ก็เป็นการ return ค่ากลับปกตินะครับ จากนั้นกด done ครับ ต่อมาก็จะใช้ H T T P request node นะครับ ใช้สำหรับทำการส่ง H T T P request จากตัวแปรจาก node ก่อนหน้านะครับ ที่เป็นฟังก์ชัน node ของเรานะครับ โดยเลื่อนลงมาด้านล่างจะตั้งชื่อเป็น send request for generate new sheet ครับ message ที่จะส่งมาหาตัวนี้ก็จะเป็น message U R L จาก node ก่อนหน้านี้นะครับ เนื่องจากตัว sheet name ของเรานั้นมันมีการเปลี่ยนค่าอยู่ทุกๆวัน เราจึงต้องมี node สำหรับการจัดการข้อความก่อนจะส่งไปให้เจ้าตัว H T T P request ได้ครับ ก็จะเสร็จในส่วนของคำสั่งที่ใช้ในการสำหรับสร้างชีตใหม่อัตโนมัติเมื่อผ่านเที่ยงคืนของทุกๆวันนะครับ ต่อมาเราจะมาสร้าง Google Sheet สำหรับใช้บันทึกข้อมูลของเรากันนะครับ มาที่ Google Sheet จากนั้นก็สร้างชีตใหม่ตามปกติได้เลยครับ กดบวกครับ โดยผมตั้งชื่อเป็น temp and humid ศูนย์หนึ่ง นะครับ จากนั้นก็ทำการคัดลอก Spreadsheet ไอ ดี นะครับ ด้านบนจะเป็นบริเวณตรงนี้ครับ จะอยู่หลังจาก d slash แล้วก็อยู่ก่อนหน้า slash edit ครับทำการคัดลอกเสร็จแล้วกลับมาที่ Node-RED ของเราครับ ไปที่ Node Write Data to Google Sheet ครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป จากนั้นก็เอามาวางตรง Spreadsheet ไอ ดี ครับ จากนั้นก็กด Done ครับ จากนั้นเราจะทำการสร้าง Service Account สำหรับให้ Node-RED เข้าไปเขียนข้อมูลบน Google Sheet โดยสามารถทำได้จากลิงก์นี้ครับ โดยเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ที่ description ครับ เมื่อเปิดเข้ามาแล้วให้ไปคลิกที่ Create Project ครับ จากนั้นทำการตั้งชื่อโปรเจกต์ โดยผมจะตั้งเป็น node ขีด red ขีด g sheet นะครับ จากนั้นกด Create ครับ จากนั้นมาคลิกที่ Create Service Account ด้านบนครับทำการตั้งชื่อบัญชี Service Account โดยผมจะตั้งชื่อเป็น node ขีด red ขีด logger ครับ และก็เขียนคำอธิบายสำหรับการใช้งาน Service Account นี้ครับ คำอธิบายเป็น for writing data to Google Sheet using Node-RED ครับ จากนั้นกด Create and Continue ครับ เลือกสิทธิ์ของ Service Account เป็น Owner จากนั้นกด Done ได้เลยครับ เท่านี้เราก็จะได้ Service Account สำหรับเขียนข้อมูลลงบน Google Sheet แล้วนะครับ ต่อมาเราจะทำการสร้างคีย์เพื่อให้ Node-RED สามารถเข้ามาใช้งาน Service Account นี้ได้ครับ โดยคลิกที่ Service Account ที่เราสร้างขึ้นมา คลิกที่แถบ Keys ด้านบนครับ คลิกที่ Add Key เลือกเป็น Create New Key ครับ เลือกประเภท Key เป็นแบบ JSON ครับ กด Create ระบบจะทำการดาวน์โหลดคีย์ลงบนคอมพิวเตอร์ของเราโดยอัตโนมัติครับ จากนั้นเปิดคีย์ที่เราดาวน์โหลดออกมานะครับ โดยผมเปิดบน Notepad นะครับ จากนั้นกด Ctrl A แล้วก็กด Ctrl C เพื่อคัดลอกทั้งหมดครับ และกลับมาที่หน้า Node-RED ครับ ไปที่ Node Write Data to Google Sheet ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ จากนั้นคลิกที่รูปดินสอครับ จากนั้นไปที่ Keys แล้วก็วางคีย์ของเราลงไปนะครับ กด Add กด Done ในส่วนของ Node-RED ก็จะเสร็จเท่านี้แล้วนะครับ ต่อมาเราจะไปทำการใช้งาน Google Sheet เอ พี ไอ นะครับ โดยผมจะให้ลิงก์ไว้ที่ description นะครับ เมื่อเปิดเข้ามาแล้วให้เราตรวจสอบว่าโปรเจกต์ที่เราจะเปิดใช้งาน เอ พี ไอ ถูกต้องหรือไม่ โดยโปรเจกต์ที่เราสร้างไปก็เป็น node ขีด red ขีด g sheet ถูกต้องนะครับ เมื่อทำการตรวจสอบเสร็จแล้วก็กด enable ได้เลยครับ จากนั้นกลับมาที่ Service Account ครับ กดกลับออกมาครับ จากนั้นที่อีเมลให้มาคลิกที่ Copy to Clipboard ครับ ไปที่ Google Sheet ที่เราสร้างไว้ครับ กดที่ปุ่มแชร์ด้านขวาบน จากนั้น Ctrl V เพิ่มบัญชี Service Account ลงไปครับ เลือกสิทธิ์เป็น Editor ครับ คลิก Notify People ออกครับ จากนั้นก็กดแชร์ได้เลยครับ ต่อมาเขียน Google Apps Script สำหรับสร้างชีตใหม่ทุกๆเที่ยงคืนด้วย Node-RED นะครับ โดยกดที่ Extension จากนั้นเลือกเป็น Apps Script นะครับ จากนั้นไปที่ code dot gs กดจุดไข่ปลา สาม จุดนะครับ แล้วก็กด rename เพื่อทำการตั้งชื่อใหม่นะครับ โดยตั้งชื่อเป็น create underscore new underscore sheet gs ครับ จากนั้นใช้เป็นสคริปต์ตัวนี้นะครับ เป็นฟังก์ชัน doGet นะครับ โดยบรรทัดที่ สาม จะเป็นการสร้างตัวแปร เข้าถึงตัวพารามิเตอร์ที่ส่งผ่าน U R L นะครับ โดยจะให้ตัวแปรชื่อ name มีค่าเท่ากับตัวพารามิเตอร์จาก sheet name นะครับ ในบรรทัดที่ หก ใช้คำสั่ง spreadsheet app get active spreadsheet insert sheet name ในส่วนสคริปต์ตรงส่วนนี้จะเป็นการแทรกชีตแล้วก็ตั้งชื่อชีตลงไปนะครับ ในบรรทัดที่ เก้า ก็จะเป็นการ return ค่ากลับนะครับ เป็นการสร้างชีตใหม่บวกด้วยชื่อชีตนะครับ จากนั้นกด deploy เลือกเป็น new deployment นะครับ ที่หัวข้อ select type ให้คลิกที่รูปเฟืองแล้วก็เลือกเป็น web app ครับ จากนั้นก็กรอกคำอธิบายเป็น create new sheet by Node-RED ครับ Who has access เลือกเป็น anyone ครับ จากนั้นกด deploy กด authorize access ครับ เลือกอีเมลของเรา จากนั้นกดอนุญาตครับ ตรง web app ด้านล่างให้กด copy U R L ครับ จากนั้นก็กด done ครับ เสร็จแล้วทำการตั้งชื่อโปรเจกต์ครับ ผมตั้งเป็น G Sheet Node-RED ครับ จากนั้นกลับมาที่ Node-RED ของเราครับ ไปที่ Node Name New Sheet with Timestamp ครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป จากนั้นวางลิงก์ที่เราคัดลอกมาตรง Message U R L นะครับ เสร็จแล้วกด done ครับ จากนั้นกด Deploy ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็จะสามารถบันทึกข้อมูลของอุณหภูมิและความชื้นที่เซนเซอร์วัดได้มาเก็บไว้ในตัว Google Sheet ได้แล้วครับ โดยความถี่ในการอ่านข้อมูลที่เราตั้งไว้ก็จะเป็น สิบ วินะครับ ก็จะเป็นทุกๆ สิบ วิก็จะมีการส่งและบันทึกค่าครับ โดยผมจะขอย้อนกลับมาอธิบายในส่วนของการเตรียมข้อมูลสำหรับส่งไปที่ Node-RED หน่อยนะครับ ในส่วนของวันที่และเวลานะครับ โดยข้อมูลที่ถูกส่งออกมาจากโหนด remove millisec นะครับ จะมีลักษณะเป็นปี เดือน วัน ชั่วโมง นาที แล้วก็วินาทีนะครับ ถ้าหากข้อมูลที่ผ่านออกมาผ่านแค่ตัว remove t and z character นะครับ จะมีตัวอักษรเพิ่มมาอีก สี่ ตัวนะครับ ก็จะมีเป็นจุดแล้วก็มีเลข millisec อีก สาม ตัวครับ ดังนั้นเราจึงมีการใช้ฟังก์ชัน remove millisec ออกมานะครับสำหรับเฉือนตัวอักษรด้านหลังออก สี่ ตำแหน่งครับ การแสดงค่าแค่ผ่านตัว date time formatter มานะครับ ไม่ได้ผ่านฟังก์ชันอื่นๆ ก็จะมาครบเลยนะครับ ทั้งตัว t ตัว z แล้วก็จุดแล้วก็ millisec ด้านหลังครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ PiStart Industrial Data Acquisition Learning Kit ใน อี พี ที่ สี่ ต่อมาใน อี พี ที่ ห้า ของ PiStart Industrial Data Acquisition Learning Kit เราจะมาทำการสร้าง flow ใน Node-RED สำหรับการแจ้งเตือน Line Notify กันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ